Grace Apinpitcha สวัสดีค่ะน้องเกรซค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวเยลลี่นะคะ เราซื้อมาจาก Family Mart ในญี่ปุ่น อันนี้นะคะก็เป็นเหมือน คล้ายๆเยลลี่ลูกกลมๆ ส่วนข้างหลังนะคะ ก็จะเป็นวิธีทำนะคะ อันนี้นะคะก็แพ็กเกจก็มาน่ารักมากเลย แล้วเดี๋ยวข้างในเป็นยังไงเราไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เขาก็จะ ให้ตัดไอ้ถ้วยนี่ก่อน ให้ตัดนะคะ ไปรอดไหมจะไปรอดไหม คิดว่าไปรอดนะคะ คิดว่าไปรอด เราก็ตัดออกมาเป็น3ส่วนนะคะนี่ค่ะ อันนี้นะคะเราก็จะตัดออกมาเป็น2ส่วนแล้ว อันนี้นะคะเป็นถ้วยใหญ่แล้วก็เขาจะมีอีก2ถ้วยมาให้แยกนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะใช้ถุงสีเขียวนะคะ เทลงไปในถ้วยใหญ่นะคะ มาเราจะมาตัดและเทรวดเดียวเลยค่ะกลิ่นก็ประมาณเหมือนเจลาตินนะคะ แต่กลิ่นมันหวานๆโอเค หมดแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ อีกซองหนึ่งนะคะ2ซองที่เหลือนะคะ กับ เจ้าถ้วย2ใบนี้นะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ได้เท่านี้แล้วนะคะ ต่อไปเหมือนจะต้องใส่น้ำแต่เรายังไม่รู้นะคะ ว่ามันต้องใส่น้ำเท่าไหร่ น่าจะใส่น้ำตามขีดที่เขาให้มานะคะ ตรงนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เอาน้ำมาที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะตวง ให้มันเท่ากับขีดตรงที่แบบมันเป็นสเต็ปนะคะ ทุกอันเลย หนูใช้ อันนี้ เทเข้าไปแล้วกัน ตอนนี้นะคะเราก็ใส่น้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะคนให้ผงมันละลาย แล้วก็ให้ มันเข้ากันกับน้ำนะคะ เสร็จ1อันแล้วนะคะแล้วเราก็จะทำอีก2ถ้วยที่เหลือค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาโชว์อีกทีว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็คนเข้ากันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เขาบอกว่าให้เทสักสีหนึ่งนะคะ ใส่ลงไปในช้อนอันนี้นะคะ แล้วทิ้งไว้ให้มันเป็นก้อนกลมๆนะคะ แล้วเราก็งับค่ะ <laughs> อร่อย เมื่อกี้นะคะ เหมือนจะเจ๊งไป1อัน อันนี้นะคะเราใส่ลงไป อีกนิดหน่อยละกันมันเล็กไป เราก็จะ รอหน่อย ฮึบ เฮ้ยอันนี้เป็นแล้วค่ะอันนี้นี่มีความดึงๆนะคะอันนี้ ดึงๆ <laughs> น่ารักค่ะ เรามาลองทำสีฟ้าบ้างดีกว่าเราก็รอค่ะ นี่ค่ะ นี่ <laughs> อันนี้นะคะเป็นน่าจะเป็นอันที่สองมันลอยตุ๊บป่องและอันต่อไปก็เป็นเยลลี่เป็นที่เรียบร้อย สีนี้มันกลมกลืนกับช้อนมากเลยนะคะ โอ้ ก็เราจะรอกินพร้อมอันอื่นนะคะ เราเทเลยก็แล้วกัน1 2 3ไม่รู้นะคะเป็นหรือไม่เป็นเพราะฉะนั้นก็มั่วไปก่อนประมาณ1ในประมาณ8แล้วกันค่ะว่ามันจะเจ๊งไหม1ใน8นะคะ1ใน8อาจจะไม่เจ๊งนะคะแต่ว่าขอให้สักอันหนึ่งไม่พังแล้วกัน หนูไม่ค่อยไว้ใจมือหนูอะ ล้นแล้ว อุ้ยอันนี้เป็นแล้วค่ะ อุ้ยมันเหนือทุกอันเลยอ่ะ อุ้ยเพราะฉะนั้นมีหวังรอดเลยค่ะมีหวังรอดแล้วอันนี้มันดูดีสุดแล้วอ่ะอันแรกอ่ะอันอื่นนี่ดูไม่ค่อยไหวนะคะมาอันนี้ต้องได้อันนี้ต้องได้ อันนี้ต้องได้นะเอาเป็นว่าสรุปมันก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยว กินโชว์เลยเดี๋ยวที่เหลือค่อยไปทำต่อนะคะมานี่นะคะอันแรกนะคะ ดูดีสุดละ มันแตกอ่ะ มันยังไม่ได้อ่ะเราก็ทิ้งไปประมาณ สักพักหนึ่งนะคะมาเรามาลอง กินอันที่ มันลูกเล็กๆดูดีกว่าค่ะเพราะว่า ขอให้ไม่เฟล ถ้าเกิดว่ามันเฟลนะคะเราก็จะไม่ทำแล้ว <laughs> มาลองนะคะ1อันนี้ลูกก็กลมอยู่นะคะ1 2 3เหมือนเดิมเป๊ะเลย เหมือนเดิมเป๊ะเป๊ะเลยค่ะถ้าไปเที่ยวญี่ปุ่นนะคะก็หาซื้อง่ายอยู่แต่ว่าถ้าอยู่เมืองไทยนะคะอาจจะมีร้านตามแบบร้านขายขนมญี่ปุ่นแบบนี้นะคะสำหรับ
มาแล้วเจ้าตัวป่วน
วันนี้นะคะขอลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวลองให้ตีน้อยเทสดูตอนที่ลองทิ้งไว้อีกประมาณแบบ 10-15 นาทีแบบนี้นะคะอ่ะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย